สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง นะครับ ก็เจอกันใน อี พี ที่สามนะ เป็นเรื่องของการหมุนนะครับ เป็นเรื่องของการหมุนเนาะ เมื่อ อี พี ที่ผ่านมาเป็นเรื่องของการสะท้อนนะครับ ก็นักเรียนก็ไปเจอกับคำว่า ambulance นะ ก็คือรถพยาบาลหรือรถฉุกเฉินนั่นเองนะครับ ใครที่ทำถูกทำถูกต้องนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ คุณเข้าใจในเรื่องการสะท้อนแล้วนะ ต่อไปเป็นเรื่องของการหมุนครับ การหมุนนะ ไปดูครับว่าหัวจะหมุนไหม ดูครับ การหมุนนะครับ มันก็ให้นักเรียนคิดถึงเรื่องของนาฬิกา เข็มนาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้นการหมุนนะครับ หลักๆเลยนะครับ มันจะต้องมีจุดหมุนนะ ไอ้จุดหมุนก็คือไอ้ตัวกลมๆที่อยู่ตรงกลาง จุดหมุนนะ สอง ก็คือทิศทางการหมุนนะ ทิศทางก็คือมันจะมีแค่สองทิศทางคืออ่า ตรงนี้ถ้าหมุนไปทางนี้เขาเรียกว่าตามเข็มนาฬิกา โอเคไหม ก็คือนาฬิกาวิ่งไปทางไหนก็ตามเข็มนาฬิกา อันนี้คือทิศทาง หรืออีกฝั่งหนึ่งกลายเป็นทวนเข็มนาฬิกา นะ มีแค่นี้ครับ มีแค่นี้ไม่ยากเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ไปต่อหรือพัดเห็นไหม มันก็จะมีจุดเห็นไหม ครูขอลบอันเดิมก่อนนะครับ อ่า มันก็จะมีจุดจุดตรงนี้ครับจุดหมุนก็คือจุดอยู่ตรงนี้ สีแดงตรงนี้เห็นไหม ที่ครูเอาปากกาวางตรงนี้นะฮะ อ่า จุดหมุนแล้วก็ทิศทางเห็นไหม มันจะพุ่งมาจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้นะครับ อันนี้คือทิศทางของมัน หรือพัดลม อ่า พัดลมแบบโบราณโบราณนะ ก็จุดหมุนของมันก็อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็พัดลมมันก็ถ้าหมุนจากซ้ายไปขวาก็ตามเข็มนาฬิกา ถ้าหมุนจากขวาไปซ้ายเขาก็เรียกว่าทวนเข็มนาฬิกาเนาะอ่า นี่คือตัวอย่างเห็นไหม ตัวอย่างเยอะแยะครับ กังหันลมเห็นไหม เยอะแยะนะครับ โอเค อันนี้คือภาพให้มันมีสีสันนิดนึงนะ โอเค ไปลุย เห็นไหม เป็นเรื่องของเนื้อหาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวครูจะสรุปให้เนาะ การหมุนคือการแปลงรูปเรขาคณิตด้วยหมุนรูปต้นแบบนะ เขาจะมีรูปต้นแบบมาให้ แล้วก็หมุน โดยเคลื่อนไปตามเส้นรอบวงนะของวงกลมซึ่งมีจุดตรึง จุดหนึ่งเป็นจุดศูนย์กลาง และจุดที่สมในกันทำมุมที่จุดศูนย์กลางเท่ากัน นักเรียนอย่าเพิ่งงงนะครับ อันนี้มันเป็นภาษาคณิตนะ มาดูกันครับ เขาพูดถึงคำว่าจุดตรึง จุดตรึงจุดหนึ่ง เขาก็ให้ความหมายว่าจุดตรึงเรียกว่าจุดหมุน เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดจุดตรึงแล้ว อันนั้นเป็นภาษาคณิตแล้วนะ แต่เราจะมาพูดจุดหมุนแทน จุดหมุนก็อย่างที่ครูบอกครับ คือไอ้ตัวที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ครับ คือจุดหมุนนะ มันจะต้องมีจุดหมุน เห็นไหม จุดหมุน แล้วมันบอกอะไร ภาพต้นแบบฮะ หมุนภาพต้นแบบ สมมติครูให้เป็นเข็มยาว เข็มยาวคือสีแดงตรงนี้นะครับ เข็มยาวเป็นภาพต้นแบบ อ่าตอนนี้มันชี้ไปที่สิบนาฬิกาเอ้ยไม่ใช่สิบนาฬิกาสิบนาทีถูกต้องไหมอ่าคือเลขสองถ้ามันชี้มาที่เลขสี่ ครูพยายามจะวาดให้มันสวยที่สุดนะครับ ไม่ต้องหัวเราะนะนะมาถึงตรงนี้ครับ อ่าสมมติว่านี่เข็มยาวมันชี้ไปที่เลขสี่เห็นไหม รูปต้นแบบคือเข็มยาวชี้เลขสองรูปที่ได้จากการหมุนคือเข็มยาวที่ได้อ่าชี้ไปเลขสี่เห็นไหมรูปทั้งสองรูปมันจะต้องเท่ากัน เหมือนกัน ทับกันสนิทแต่ครูวาดไม่เหมือนเองนะแต่นักเรียนก็จินตนาการไหมคิดภาพไม่ออกนะเวลามันหมุนจากเลขสองมาหาเลขสี่ครับเห็นไหม เข็มมันจะต้องเท่ากัน เวลาทับกันมันก็จะต้องทับกันสนิท นี่คือความหมายของการหมุน โอเคไปต่อ การหมุนก็ยังมีอยู่สามข้อนะครับจุดที่สมในกันแต่ละคู่ ยิ่งพูดก็ยิ่งเมาหัวนะครับ ก็อย่างที่ครูบอกนะครับสรุปเนาะ ก็มันมี ทวนเข็มกับตามเข็มนาฬิกาเห็นไหมทวนก็ลงซ้ายลงขวา ซ้ายไปขวา นะทวนเข็มก็ขวาไปซ้าย นะครับ จุดหมุนอาจจะไม่อยู่บนรูปต้นแบบหรืออยู่บนรูปต้นแบบก็ได้มาดูกันครับเป็นยังไง อ่า ตัวอย่างกรณีที่หนึ่งเวลาที่มีจุดหมุนเขาให้เป็นจุด O อยู่บนรูปต้นแบบเป็นยังไงอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหม จุด O อยู่บนรูปต้นแบบก็คือทับที่ตูดของลูกศรอ่าแล้วเวลาหมุนมันจะหมุนยังไงครับมันก็หมุนไปแบบนี้ครับเห็นไหมมันค่อยๆไปตามสีเขียวเห็นไหมเวลาหมุนอันนี้ก็คือหมุนหมุนตามเข็มนาฬิกาเวลาหมุนมันก็จะเป็นแบบนี้ครับชึบชึบชึบเห็นไหมหมุน ตามเข็มนาฬิกา จุดตรงนี้มันจะต้องอยู่ที่เดิม นะครับแต่ปลายลูกศรจะต้องหมุนไปเรื่อยๆเห็นไหม หมุนแบบนี้นะครับอันนี้คือการหมุน เนาะแต่รูปต้นแบบคือสีเหลืองนะครับกับรูปที่ได้จากการหมุนคือสีเขียวต้องมีขนาดเท่ากัน ต้องเท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับเพราะมันคืออันเดียวกันนี่ใช่ไหมมันแค่หมุนเองอะ โอเคนะ ไปต่อครับ กรณีที่สองคือจุด O ที่ไม่อยู่บนรูปต้นแบบเป็นยังไงเห็นไหมตอนนี้ครูมีรูปสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมตรงนี้ อันนี้คือรูปต้นแบบ นะแล้วจุดหมุนอยู่ตรงไหนอยู่ด้านล่างนี่เลยครับมันอยู่ด้านนอกของรูปต้นแบบเลยแล้วเวลาหมุนมันหมุนตรงนี้เขาเรียกว่าหมุนอะไรครับ มันไปทางนี้เขาเรียกว่าหมุนทวนหรือตาม ทวนหรือตาม เขาเรียกว่า ทวนเข็มนาฬิกาเห็นไหมมันหมุนจากขวาไปซ้ายมันทวนเข็มนาฬิกาเห็นไหมแล้วก็หมุนไปไปเจอกับรูปตัวนี้เห็นไหมคือรูปที่ได้จากการหมุนเห็นไหมอันนี้คือตัวอย่างของจุดหมุนที่ไม่ได้อยู่บนรูปต้นแบบนะ ก็หมุนได้เหมือนกันก็อย่าซีเรียสนะ ไปครับ มาดูเนื้อหาจริงๆนะครับกำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปต้นแบบที่มีรูป A prime B prime C prime เป็นรูปที่ได้จากการหมุนอ่าก็คือรูปนี้เป็นรูปต้นแบบ แล้วรูปนี้เป็นรูปที่ได้จากการหมุน นะและหมุนรอบตามจุด P อ่ามาดูครับตอนนี้เขากำหนดให้สี่เหลี่ยมเอ้ยไม่ใช่สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม เอ บี ซี มาให้ นะแล้วเขาต้องการรูปสามเหลี่ยม A prime B prime C prime นะ ด้วยที่ หมุนรอบจุด P ตามเข็มเห็นไหมพอพูดถึงตามเข็มนักเรียนต้องมองให้ออกว่ามันต้องหมุนจากซ้ายไปขวามือ ตามเข็มนาฬิกา ด้วยมุมที่มีขนาดเก้าสิบองศาแน่ยังมีบอกมุมมาอีกว่าต้องหมุนไปเก้าสิบองศา มาดูกันครับว่าเราจะทำยังไงเห็นไหมตามเข็มเราต้องรู้เห็นไหมจากซ้ายไปขวาแสดงว่าภาพเนี่ยมันต้องหมุนไปทางขวามือคือตามเข็มนาฬิกา เนาะพอเรารู้ว่ามันหมุนไปทางนี้ปุ๊บเห็นไหมเราก็มาวัดองศาก่อน ครูให้จากจุดไปหาไอ้มุม A นู่นเลยคือปลายสามเหลี่ยมนู่นน่ะ อ่าอันนี้คือเส้นของรูปนี้ เพราะฉะนั้นเก้าสิบองศามันอยู่ตรงไหนครับ มันก็ต้องตั้งฉากแบบนี้ถูกต้องไหมเก้าสิบองศา เห็นไหมเราก็ต้องวาดมุมออกมาก่อนเก้าสิบองศาแสดงว่าตัว A ตัวเนี้ยปลายตัว A เนี่ยมันจะต้องมาอยู่ฝั่งนี้ละ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็วาดไปครับ ฟืบเห็นไหม เห็นไหม แค่นี้เองหมุนไปหมุนไป ก็คือการหมุนไปแบบนี้แหละหมุนไปครับแล้วมันก็จะเกิดรูปนี้ออกมาเพราะฉะนั้นตัว A ตัวนี้มันก็จะกลายเป็น A prime เห็นไหม A ตัวนี้ก็กลายเป็น A prime B ตัวนี้มันก็ถูกหมุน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 เป็นจุด B prime ตัว C ที่ถูกบันอยู่มันก็โดนหมุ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 นมาอยู่ที่ C prime เห็นไหมอันนี้คือการหมุน เห็นไหมครับ แค่นี้เอง นะครับ เราต้องหาจุดหมุน หาทิศทางแล้วก็หาขนาดของมุมที่จะหมุน แค่นี้เองเราก็จบแล้วในการหมุนในเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสมบัติการหมุนอีกแล้วครับสมบัติ เห็นไหมก็อย่างที่ครูบอกนะครับมันก็จะทับกันได้สนิทใช่ไหมภาพที่ภาพต้นแบบกับภาพที่ได้จากการหมุนต้องทับกันสนิทด้วยไม่พลิกรูปด้วยเห็นไหม เราก็ไม่ได้พลิกใช่ไหมเราแค่หมุนเองเมื่อกี้เห็นไหมการก็จะเท่ากันทุกประการแค่นี้เองสมบัติของมันอ่าแบบฝึกหัดท้ายคลิป อี พี ที่สาม ให้นักเรียนสร้างภาพจากการหมุนด้วยรูปต้นแบบรอบจุด O นะตอนนี้มีรูปต้นแบบให้คืออะไรไม่รู้สีชมพูชมพูเนี่ยนะแล้วก็มีรอบจุดอ่าจุดหมุนก็คือจุด O ตรงนี้ครับจุดหมุนคือตรงนี้นะ ห่างจากปลายไอ้หัวใจเนี่ยห่างลงมาสามเซนนักเรียนก็ไปวาดเองนะ จะวาดรูปใหญ่รูปเล็กกันแล้วแต่นะครับก็ให้ห่างจากจุดหมุนสามเซน นะแล้วก็ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาหมุนไปทางไหนไม่รู้ทวนเข็มนาฬิกาครูบอกไปแล้วนะครับก็ลองทำดูด้วยมุมเก้าสิบองศามันจะเป็นรูปแบบไหนครับอ่าส่งมาให้ครูดูนะครับเพื่อดูหน่อยนี้ว่านักเรียนเข้าใจจริงไหมในการหมุนเนาะโอเคก็ขอจบ อี พี ที่สามไว้เพียงแค่นี้นะครับก็เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีนักเรียนทั้งหลาย